คนใหญ่
เออ
ไปดูน้องเอก
บวกป่ะบวกป่ะ
ไปดูน้องเอกไปดูน้องเอกใช่ ชื่อน้องเมย์
กูไม่ตัว
โอ้มึงดีชิบหาย
กูก็ดีแต่เปล่า
ไอ้ตี ไอ้เนี่ยมึงเห็นบ้านหลังระยะซูมมา
กูเห็นของมึงอีก
เฮ้ยโรคจิตอะไรเนี่ย
ปกป้องคนอื่นอีก
ก็กูได้หน้า เฮ้ยทำไมมึงทำอย่างนี้เนี่ยโอ้โหละเมิดสิทธิ
ดังๆหน่อยดังๆหน่อย
ขอดังๆหน่อย
มึงละเมิด
เฮ้ยตีทำไรเนี่ย ถ่ายกูดิเหี้ย
เข้ากล้องด้วยเข้ากล้องด้วย
เนี่ยหืน กลัวหืน
โอ้ไม่เป็นเลยข้างล่าง เออ
โอ้ยโคตรแจ็คแอสเลยไอ้เหี้ย แล้วมึงนี่มึงแดกอะไรของมึงเนี่ยมึงแดกอะไรของมึงเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ จ่ายไหมอ่ะ จ่ายไหม
ไหนไหนกูขอเล่นมั่งกูขอเล่นมั่ง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ยะเดี๋ยวกูซูมสิวมึงนะเว้ยเหี้ย
นี่ตรงนี้ซูมตรงนี้
ตรงไหนวะ
นี่เลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาซูมเข้า
เดี๋ยว
เลื่อนขวาซูมออกเลื่อนซ้ายซูมเข้า
เดี๋ยวกูซูม เฮ้ยยะมึงฟันมึงห่างอ่ะ ไอ้เหี้ยหัดแปรงฟันนะมั่งนะมึงอ่ะ
ไม่ใช่สมมติว่า
ไอ้เรื่องลีลานี่ที่หนึ่ง
ถ้ามีอะไรลอยมากูจะลงคนแรกใช่ไหม พอกูหลบไม่ทันกูหันหลัง
โอเค
เหี้ยอะไรกัน
ไอ้กูก็ลูกหลงไง
เออ
โอเค ขอคืนกล้องให้พี่ตีนะครับ ใช่ครับ
โอ้ยรู้แล้วว่าบ้านมีกล้องครับ
ไปเถอะ
ถ่ายอยู่นั่นนะ ไม่ก็ถ่ายพวกเราเอง
คนมีตังค์ว่ะ
คนมีตังค์ เหลือน้อยตอนนี้
ต้องเอาตัวโผล่จะ work
ติดป้ายชื่อจะดีมากเลย
ไม่เหมือนกันนะเอางี้ใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้ มืออย่างนี้น้อง อ่ะค้างค้าง
เอออย่าเล่นกล้องสอนน้องไง
พี่ถ่าย test หน่อย
สโมรวย
เป็น test ครับ
อดีตเทค่ะ
มีส่วนร่วมมาก
ไม่ใช่ ลุง พี่
ครับเบามากครับ
หมอมันเหนื่อยนะ
เขา
มันจะเหมือนเท้าหลังเรายันได้อะเวลาเรายันไปข้างหลังอะ มันจะไม่ล้มอะ แต่ว่า เราเท้าเราไม่ได้ลงอย่างนี้ไงเราแค่นี้ไงเปิดส้นเท้า 5 6 ยืนขึ้นครับ
ไม่เห็นอ่ะพี่
ผิดไปแล้วจริงๆที่เอาน้ำมาไม่ได้
เป็นไงบ้างครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ ไม่ได้ถามไม่ได้เลยถามเป็นไงบ้าง